นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับเข้าเข้ามาในพื้นที่อุดรนะครับ
ไปคิดกันมาแล้ว เอ่อ แล้ว เราอาจจะต้องนำมาใช้ ทีนี้ผมเรียนความสำคัญก่อนก่อนที่จะพูดถึงมาตรการตรงนี้นะ ว่าคณะกรรมการที่นี่ไม่ใช่คณะกรรมการโรคติดต่อนะ เป็นที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการ มีการประสานการปฏิบัติหน่วยต่างๆ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีนั้นได้มีมติมอบ อำนาจในกรณีเร่งด่วนเนี่ยให้ผู้ว่าการจังหวัด สามารถมีประกาศโดยคำแนะนำของ ฝ่ายเลขาก็คือสาธารณสุขจังหวัด อันนี้สาธารณสุขจังหวัดเสนอผู้ว่า แต่ผมเห็นว่าสมควรที่เมื่อมีมาตรการหลายๆหน่วยต้องนำไปปฏิบัติ ผมเลยได้เชิญประชุมศูนย์ปฏิบัติการ แล้วพร้อมกันนั้นเนี่ย ก่อนที่ผู้ว่าใช้อำนาจตามที่สาธารณสุขแนะนำเนี่ย ผมก็จะถือโอกาสปรึกษาหารือพวกเราก่อนว่า ดีหรือยังพอหรือยังอันนี้ในเบื้องต้น แต่สุดท้ายแล้วต้องย้อนกลับไปเข้าคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อรับทราบและกำหนดมาตรการที่เป็น อ่าเป็นกิจจลักษณะต่อไปนะครับอ่าอันนี้ลองฟังมาตรการที่สาธารณสุขคิดกันเมื่อคืนนี้เชิญครับ
เป็นผู้ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูง แล้วก็หากมีอาการในดังกล่าวที่มา
สาครเนี่ย แล้วมาที่นี่ให้ไปแจ้งหลักก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมในพื้นที่ แล้วก็เพื่อให้ รับนะครับรับการสังเกตอาการใกล้ชิดเวลา สิบสี่ วัน เป็นคำแนะนำให้หลีกเลี่ยงการ ครับเพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งเนี่ยจะมีสองมาตรการที่สำคัญ หนึ่งก็คือมารายงานตัวเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้สองก็คือ เป็นคำแนะนำสำหรับบุคคลนั้นๆให้ รักษาระยะห่างของตัวเองนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางร่วมกับผู้อื่นหรือการใช้ทำกิจวัตรประจำวันของผู้อื่นเช่นคุณไปเดินตลาดไปอะไรมันก็ยังไม่สมควรนะ คือหนึ่งผมเห็นพ้องกับท่านนะหนึ่งคือมารายงานตัวเองและผู้อื่นนะที่ใกล้ชิดตัวเองนะเอาเชิญต่อข้อสอง
ครับสำหรับข้อสองนี้ที่ค้าอาหารทะเลนะครับ หรือว่าคอนครับและบริเวณรอบๆตลาดกุ้งบริเวณที่ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับตั้งมาตั้งแต่วันที่รับมาโดยตรงจากที่ตลาดตรงนี้นะครับอยู่สองแห่งก็คือที่วารินนะครับอยู่ตรงข้าม รับนะครับอันนี้ก็จะได้นำมาตรวจนะครับแต่เราเชิงรุกเลยนะครับ
อีกแห่งนะอีกแห่ง
อีกแห่งหนึ่ง
เมื่อสักครู่เขาบอกแล้วกลุ่มที่อาจจะเข้าไปสัมผัสที่ที่มีความเสี่ยง ก็คือผู้ที่มีประกอบธุรกิจตลาดกลางกุ้งของสมุทรสาครเนี่ยเป็นตลาดค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งขนาดใหญ่ เชิญท่านผู้การฮะ เป็นตลาดกลางในการค้าปลีกและค้าส่งขนาดใหญ่เพราะนั้นเนี่ยวันนี้คนที่ดูแลตลาดผมถึงได้เชิญทาง เชิญทางอุตสาหอาหารที่สถานะเนี่ยใหญ่ถ้าจะใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ละ คนที่ค้าปลีกและค้าส่งจากภูมิภาคต่างๆก็จะวิ่งเข้าไปซื้อที่ตลาดนี้เหมือนกับกรณีที่มีความเชื่อมโยงเมื่อเช้านี้ถูกต้องไหม ที่มีผู้ป่วยรายหนึ่งในกรุงเทพนะครับก็เข้าไปซื้อในตลาดเนี้ยเหมือนกันเหมือนกับที่เราไปซื้อเหมือนกัน นะครับผู้ท่านรองแพทย์สาธารณสุขพูดคำหนึ่งนะท่าน ท่านเอาไปคิดด้วยนะแต่ภารกิจการตรวจมันเป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะที่ตรวจเฉพาะที่เราตรวจที่เรายังไม่ตรวจที่ไม่ปรากฏอาการอีก อาจจะมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำไปอันนี้ไม่ได้พูดให้ตกใจแต่พูดให้ท่านคิดให้ละเอียดที่สุดนะเพราะฉะนั้น ทีนี้ตลาดอื่นต้องต้องคิดละว่าจะสั่งการในอำเภอยังไง ท่านท้องถิ่นจังหวัดจะเช็คตัวเองยังไง นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำรองแพทย์เนี่ยท่านคิดว่าท่านจะ ด้วยตัวเองหรือเปล่าหรือต้องมอบหมายให้หน่วยงานไหนไปตรวจสอบในตลาดนี้นะ ในส่วนตลาดท้องถิ่นก็ต้องท้องถิ่นจังหวัด
เพราะตอนนี้เขาจะรู้แล้วเพราะว่าเขาคุมอยู่ว่าห้องเย็นดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้เข้ามา แล้วโดยเฉพาะโฟกัสไปที่ของสมุทรสาครว่าตัวนี้ครับท่านนะพวกนี้เขาจะรับมาแล้วมันจะกระจายอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เขาพยายามตัดตั้งแต่ต้นทางตรงนู้นแล้วแต่ว่าของเราก็ต้องต้องคิดล่วงหน้า